บทที่ 11 งานประจำของคุณคือการค้าที่ไม่เป็นธรรม ด้วยการทำงานอย่างทุ่มเท 8 ชั่วโมงต่อวัน ในที่สุด คุณอาจได้เป็นเจ้านายและทำงาน 12 ชั่วโมงต่อวัน โรเบิร์ต ฟรอสต์ ผมใช้เวลาเรียนในมหาวิทยาลัยอยู่ 5 ปี เพื่อมาเปิดสมุดโทรศัพท์หรือ ก่อนจะจบมหาวิทยาลัย ผมได้ทดลองทำงานอยู่ 2-3 แห่ง มีอยู่แห่งหนึ่งที่ผมจำได้แม่นยำ เป็นตำแหน่งงานเริ่มต้นในบริษัทประกันภัยขนาดใหญ่ในชิคาโก ระหว่างปฐมนิเทศ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลบอกกับพวกเราชัดเจนคาดหวังอะไรบ้าง วงเล็บ ตรงนั้น ชี้ไปที่คอกทำงานมากมาย คือที่ที่คนใหม่นั่ง ผมจะไม่อ้อมค้อมในช่วงต้น งานนี้มันยาก เราให้คุณสามสิ่ง โต๊ะทำงาน โทรศัพท์ และสมุดโทรศัพท์ คุณจะต้องใช้เวลาวันละ10 ชั่วโมงโทรไปหาลูกค้าเพื่อสร้างฐานลูกค้าของคุณ ผมรู้มันไม่น่าดึงดูด แต่รางวัลก็คือ ณ จุดๆนั้น รางวัลไม่ใช่เรื่องสำคัญ และผมเข้าสู่โหมดมุ่งหน้าทำงาน ผมทำงานด้วยความกระตือรือร้น ทำด้วยความสนุก ทำอย่างกับว่ามันน่าสนใจ แต่มันไม่ใช่เลย ผมใช้เวลา 5 ปีในมหาวิทยาลัย เพื่อมานั่งในคอกทำงานขนาด 6x6 ฟุต และคอยโทรหาคนชราจากสมุดโทรศัพท์นั่นหรือ คุณล้อผมเล่นหรือเปล่า ผมทำงานอย่างนี้ได้ตั้งแต่จบมัธยม และไม่ต้องเสียเงินอีกหลายพันดอลลาร์ให้ได้ปริญญามาเพื่อขายประกันทางโทรศัพท์อย่างนั้นหรอก คุณล้อผมเล่นหรือเปล่า ผมทำงานอย่างนี้ได้ตั้งแต่จบมัธยม และไม่ต้องเสียเงินอีกหลายพันดอลลาร์ให้ได้มาเพื่อปริญญาเพื่อมาขายประกันอย่างโทรศัพท์อย่างนี้หรอก เพื่อนผมอาจน้ำลายหกกับโอกาสที่ได้เงินเดือนดีๆ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเยี่ยมๆ และแผนประกันสุขภาพชั้นนำ ไม่ละขอบคุณ ถ้าผมจะโทรไปขายของจากสมุดโทรศัพท์ ผมคงไม่ทำให้เจ้านายผมหรอก แต่ผมจะขายให้ตัวผมเอง งานประจำทำให้เชื่องจนกลายเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณต้องการหนีรอดจากเลนช้า เพื่อให้ได้ความมั่งคั่งและอิสรภาพอย่างรวดเร็ว คุณต้องเลิกทำงานประจำ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งงานงี่เง่านั้นซะ งานประจำมันห่วย ผมหมายถึง งานประจำทั่วๆไป ไม่ได้เจาะไปที่งานใดงานหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างไฟฟ้าหรือผู้จัดการร้าน คุณต่างทำงานประจำ งานประจำมันห่วย เพราะว่ามันมีฐานรากอยู่บนพลังทวีที่จำกัด และการควบคุมที่จำกัด แน่นอน คุณสามารถมีเงินประจำที่ยอดเยี่ยม วงเล็บ และสนุกด้วย แต่ในแง่ความมั่งคั่งแล้ว มันจำกัดทั้งพลังทวีและการควบคุม ซึ่งเป็นสองสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งถ้าคุณต้องการที่จะเป็นคนรวย และต่อไปนี้คือเหตุผล 6 ข้อ ที่แผนการเงินของคุณไม่ควรอยู่รอบๆงานประจำ วงเล็บ นิวเคลียสของเร็วช้า เหตุผลข้อที่ 1 การค้าเวลาคือการค้าชีวิต ใครสอนคุณว่าการค้าเวลาเพื่อแลกกับเงินเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม ทำไมเรื่องปกติอย่างนี้กลายเป็นความห่วยที่ไม่มีคู่แข่ง ถ้าคุณผูกติดชีวิตกับงานประจำ คุณกำลังผูกมัดตัวเองด้วยการแลกเวลาของคุณ ชีวิตของคุณ เพื่อได้มาซึ่งกระดาษที่ให้อิสรภาพกับคุณ คุณขายอิสรภาพของคุณเพื่อให้ได้อิสรภาพ ฟังดูงี่เง่าใช่ไหม งานประจำมันห่วย เพราะมันบริโภคเวลาอย่างหิวกระหาย ในงานประจำการค้าเวลาคือศูนย์กลางของวิธีการทำเงินของคุณ งานประจำมีพื้นฐานจากการแลกเปลี่ยน 5 เพื่อ 2 ที่น่ากลัว แต่ให้ผมแปลคำศัพท์ เวลา ให้ต่างไปสักหน่อย นั่นคือ ชีวิต ในงานประจำ คุณขายชีวิตคุณเพื่อเงิน ถ้าคุณทำงาน คุณก็ได้เงิน ตารางแสดงอาชีพรายได้ต่อปี จำนวนปีที่ได้เงินล้าน จำนวนปีที่ออมได้เงินล้านแรก ในตารางอาชีพแต่ละอาชีพมีเงินเดือนที่มากที่สุดคืออาชีพวิศวกรซอฟต์แวร์ อาชีพที่มีเงินเดือนน้อยที่สุดคือบาร์เทนเดอร์ ซึ่งบาร์เทนเดอร์ต้องใช้เวลาถึง 61 ปี จึงจะได้เงินล้าน ส่วนการออมถ้าหากใช้เงินไปด้วยออมไปด้วย ก็จะใช้เวลาถึง 625 ปี ส่วนอาชีพวิศวกรซอฟต์แวร์ใช้เวลาแค่ 13 ปี ก็มีเงินล้าน ถ้าหากใช้งานไปด้วยแล้วก็ออมไปด้วยก็ใช้เวลา 125 ปี แหล่งที่มา สำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐอเมริกา แอนโทนี บันเดอรามา ถ้าคุณไม่ทำงาน คุณก็ไม่ได้เงิน ก็แล้วใครประกอบพิธีแต่งงานให้กับคู่ดูดเลือดคู่นี้ล่ะ นี่คือรายการงานประจำทั่วไป และระยะเวลาที่คุณต้องทำงานจนกว่าจะได้เงิน1 ล้านดอลลาร์แรก ถ้าคุณออมเงินอย่างมุ่งมั่น 10% ของรายได้ และเก็บเงินไว้ใต้ที่นอน เวลาที่คุณจะได้เงินล้านก็คือคูณ 10 เข้าไป คุณมีเวลาสัก 300 ปี เพื่อให้ได้เงินล้านหรือเปล่าล่ะ มันดูสมเหตุสมผล หากเรามีรายได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเรากำลังทำอะไร ได้เงินตอนที่คุณหลับ ตอนที่คุณกำลังสนุก ตอนคุณกำลังอึ หรือตอนที่คุณกำลังนั่งเล่นชายหาด ทำไมเราไม่เลือกมีรายได้ขณะที่เวลาผ่านไป และให้เวลาทำงานให้คุณแทนที่จะเป็นตรงกันข้าม เรื่องอย่างนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า มันมีอยู่จริง แต่มันไม่ได้มาจากเลนช้า เหตุผลข้อที่สอง ข้อจำกัดของประสบการณ์ ผมได้เรียนรู้ในฐานะผู้ประกอบการในช่วงเวลา2 เดือน มากกว่าที่ผมทำงาน10 ปีในงานประจำนับโหล ปัญหาของทักษะเฉพาะทางก็คือมันจำกัดคุณค่าของคุณไปสู่ความต้องการของตลาด คุณกลายเป็นฟันเฟืองหนึ่งในหลายๆชิ้นของวงล้อนั้น และถ้าเฟืองชิ้นนั้นมันเกิดความเสื่อมและหมดสภาพล่ะ คุณก็โชคร้ายแล้วล่ะ ตัวอย่างเช่น คนงานในโรงงานรถยนต์นับพันๆที่ตกงานเพราะงานของเขาถูกย้ายไปยังโรงงานในต่างประเทศหรือถูกทดแทนด้วยหุ่นยนต์ ประสบการณ์ไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาเลย มันเป็นอุปสรรคเสียด้วยซ้ำ ยังจำพิมพ์ดีดได้หรือเปล่า ตอนนี้ช่างซ่อมพิมพ์ดีดกำลังทำมาหากินอะไรอยู่ล่ะ แล้วนายหน้าค้าหุ้น ตัวแทนจำหน่ายตั๋วเดินทาง งานประจำมากมายที่กำลังตายไปเพราะตกกระแสโลก วันหนึ่งทักษะของคุณอาจมีคุณค่า แต่วันหลังล่ะ มันอาจจะไม่มีค่าแล้วก็ได้ ประการที่สอง ประสบการณ์การทำงานมักถูกจำกัดกลุ่มตามกลุ่มกิจกรรมหลักๆ ซึ่งถูกทำซ้ำแล้วซ้ำอีก วันแล้ววันเล่า หลังจากเรียนรู้ประสบการณ์ขั้นต้นแล้ว การสะสมความรู้ใหม่ๆ กลายเป็นเต่าคลานแล้ว งานจำกัดการเรียนรู้และกลายเป็นสัญญาณมรณะของชีวิต นั่นคือการขายชีวิตเพื่อแลกกับเงิน ประสบการณ์มาจากสิ่งที่คุณทำในชีวิต ไม่ใช่จากสิ่งที่คุณทำในงาน คุณไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อให้ได้ประสบการณ์ ถามตัวคุณอย่างนี้สิ ประสบการณ์อันไหนที่จำเป็นกว่า ประสบการณ์ของงานพื้นๆที่ออกแบบมาเพื่อจ่ายบิลให้คุณ หรือประสบการณ์ ความล้มเหลว ของการสร้างบางอย่าง ซึ่งสามารถให้อิสรภาพทางการเงินกับคุณตลอดชีวิต โดยที่ ไม่ต้องทำงานประจำอีกเลย เหตุผลข้อ 3 ไม่มีการควบคุม งานประจำก็คล้ายๆกับการนั่งอยู่ในเตียงบนรถบรรทุก คุณอยู่บนเบาะที่แข็งกระด้าง ขณะที่คนขับรถบรรทุกกำลังนั่งสบายๆอยู่ที่นั่งคนขับ และถ้าเส้นทางมันขรุขระล่ะ คุณก็จะกระเด้งไปมาหรือร้ายกว่านั้น อาจจะตกลงจากรถไปเลย การนั่งหลังรถบรรทุกนั้น เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย และการใช้กลยุทธ์อย่างนี้เป็นหัวใจหลักของแผนการเงินของคุณนั้น มันไม่ฉลาดเลย ถ้าคุณไม่ได้ควบคุมรายได้ของคุณ คุณก็ไม่ได้ควบคุมแผนการเงินของคุณ ถ้าคุณไม่ได้ควบคุมแผนการเงินของคุณ คุณก็ไม่ได้ควบคุมอิสรภาพของคุณ คนหลายล้านคนร้องเพลงศักดิ์สิทธิ์ของลูกจ้าง เชื่อว่างานประจำคือหัวใจที่จะสนับสนุนทุกอย่าง แน่นอน งานประจำสามารถสนับสนุนคุณ แต่เป้าหมายของคุณเพียงแค่สนับสนุนเท่านั้นหรือ คุณต้องการรวย หรือมีชีวิตงั้นๆ ถ้าแรงเหวี่ยงของการเดินเท้าบนเส้นทางสายการเงินของคุณสามารถถูกกีดขวางได้ด้วยซองขาว คุณก็กำลังเล่นพนันอยู่แล้วล่ะ คุณกำลังถูกหลอก ไม่มีความปลอดภัยหรือความมั่นคงใดๆในงานประจำ เหตุผลข้อ 4 กลิ่นปากของลินดา ผมมีคนในครอบครัวที่เป็นลูกจ้างตลอดชีวิต ผมได้ยินเรื่องความพยายามและงานที่ตรากตรำของพวกเขา นอกจากงานสองโหลที่แตกต่างกันในช่วงไม่กี่ปี ผมสังเกตว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเมื่อพูดถึงเรื่องการเมืองในสำนักงาน มันคือเรื่องเดียวกัน ต่างที่คน ต่างที่วัน ในสำนักงานแต่ละแห่ง เรื่องประเภทไปนอนกับเจ้านายและได้ผลประโยชน์ จิมขี้เกียจ แต่ได้เครดิตเวลาทำงาน ลินดามีกลิ่นปาก และทุกคนกังวลที่จะบอกเธอ ลาซี่มาทำงานสายและออกก่อนเวลาเลิกงาน โฮเรซขโมยอาหารและใส่เสื้อแจ็คเก็ตซ้ำทุกวัน เลสเตอร์จอมขี้เกียจไม่เคยเปลี่ยนกระดาษเครื่องถ่ายเอกสาร ทั้งหมดเป็นเรื่องเดิมๆ ต่างกันแค่สำนักงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหน ย่อมมีการเมืองในสำนักงานเสมอ เวทีเปลี่ยน แต่นักแสดงเหมือนกัน และโชคร้ายที่ในฐานะลูกค้าที่จมอยู่ในสภาวะแวดล้อมอย่างนั้น คุณต้องเล่นเกมนี้ด้วย คุณต้องเชื่อฟัง หรือเผชิญการแก้แค้นจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย ผมยังจำเรื่องเล่าหลังเลิกงานของเพื่อนผมได้ เมื่อเธอเหน็ดเหนื่อยกับบรรยากาศในที่ทำงาน ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการ พอนึกออกไหม เยี่ยม ส่งต่อไปที่เจ้านาย เจ้านายก็ส่งต่อไปยังเจ้านายของเขาอีกที ผู้ซึ่งส่งต่อไปยังฝ่ายกฎหมาย และก็ส่งกลับมาที่เจ้านายของเจ้านายเพื่อตรวจทาน ผู้ซึ่งส่งกลับมาบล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 า ระหว่างนั้นความคิดนั้นก็อยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่ว่าจะเก่าไปแล้ว หรืออยู่ระหว่างคนสี่คนผู้ต่างก็อ้างว่าเป็นคนคิด ใครต้องการโครงข่ายที่คอยทำลายสุขภาพจิตคุณอย่างนี้ล่ะ การป้องกันการเมืองในสำนักงานอย่างเดียวเท่านั้นคือการควบคุมสนามที่เล่น และถ้าจะทำอย่างนั้นได้ คุณต้องเป็นเจ้านาย และเพื่อเป็นเจ้านาย คุณไม่จำเป็นต้องเล่นตามบทนั้น คุณจำเป็นต้องเป็นเจ้าของเอง เหตุผลข้อ 5 การสมัครสู่ระบบ จ่ายตัวเองเป็นคนสุดท้าย จ่ายให้ตัวคุณเองก่อน คือคำสั่งสอนของเรนชา ปัญหาก็คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ในงานประจำ ภาษีท้องถิ่น ภาษีรัฐ และภาษีต่างๆมากมาย ถูกคิดจากรายได้ของคุณ และทางเลือกของคุณที่จะปกป้องเงินคุณได้จากภาษี ก็ถูกจำกัดเพียงเงินสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ ซึ่งจำกัดเพียง 10% ของเงินได้ หรือไม่เกิน 16,500 ดอลลาร์ แล้วแต่อันใดจะน้อยกว่า ถ้าคุณมุ่งมั่นค้าชีวิตของคุณ และไต่ระดับเป็นผู้บริหารบริษัท คาดการณ์ไว้เลยว่า 50% ของเงินได้ของคุณจะหายวับไปก่อนเมื่อมาถึงมือคุณ ในฐานะลูกจ้าง คุณได้สมัครเข้าโปรแกรม จ่ายตัวคุณเองเป็นคนสุดท้าย โดยทันที และใช่ การสมัครนี้มีผลทันทีโดยคุณไม่ต้องสมัครเอง ถ้าคุณจ่ายตัวคุณเองหลังสุดและทุกคนได้เงินก่อนคุณ ก็อย่าหวังเลยว่าคุณจะสร้างความมั่งคั่งได้เร็ว เหตุผลข้อ 6 อำนาจเผด็จการบนเงินได้ กระทั่งคุณได้ขึ้นเงินเดือน 1,000% จากเจ้านาย ลองจินตนาการดูว่า ด้วยความประทับใจจากผลงานที่คุณทุ่มเทในงาน คุณก้าวข้ามเข้าไปในห้องทำงานเจ้านายด้วยความมั่นใจ และขอขึ้นเงินเดือน ผมสร้างคุณค่ามากมายให้บริษัท คุณอ้างเหตุผลผมไม่ไว้ใจได้และแทบไม่เคยลาป่วย เจ้านายของคุณทำท่าระมัดระวัง กอดอก เงยมองฟ้า และเอนตัวสบายๆในเก้าอี้ผู้บริหารตัวใหญ่สีแดง คุณหายใจลึกๆ และพูดออกไปว่า ดังนั้นผมจึงขอขึ้นเงินเดือน 1,000% ครับ เจ้านายของคุณส่งเสียงฮึกในลำคอ เอนตัวมาข้างหน้าลุกขึ้นและทุบโต๊ะ โอเค มุกตลกใช่ไหม ผมกำลังยุ่ง เขาพูด คุณตอบว่า ไม่ใช่มุกครับ ผมพูดจริง ผมทำเงิน9 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ผมต้องการขึ้นเป็น90 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง เอาอย่างนี้เป็นไง นายจะไม่ได้อะไร ออกไปจากห้องทำงานผม เลิกเสีย เจ้านายพูด และเจ้านายกล่าวต่อว่า ถ้าคุณทำตามโดยเร็ว โดยออกไปจากห้องผม ผมจะไม่ไล่คุณออก ข้อเสนอนี้เป็นไงล่ะ คุณพูดตะกุกตะกัก ผมเดาว่าเจ้านายไม่คิดว่าการขึ้นเงินเดือน 1,000% นั้นจะทำได้ เจ้านายพูด สถานการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นในฐานะลูกจ้าง คุณไม่สามารถขอขึ้นเงินเดือนเกินกว่า 10% เลิกคิดถึงเรื่อง 1,000% ไปเลย ในฐานะลูกจ้าง นี่คือพื้นที่เล่นของคุณ คุณค่าของคุณถูกครอบคลุมเอาไว้ และงานกลายเป็นตัวจำกัดความมั่งคั่งด้วยข้อจำกัดที่ไม่สามารถล้มล้างได้ งานประทับชะตากรรมของคุณด้วยการค้าเวลาที่ไม่เป็นธรรม ขาย5 วันของชีวิตเพื่อ2 วันของอิสรภาพ งานประจำล่ามโซ่คุณไว้ด้วยระบบของประสบการณ์ งานประจำเอาการควบคุมของคุณออกไป งานประจำบีบให้คุณทำงานกับคนที่คุณทนไม่ค่อยได้ งานประจำทำให้คุณได้รับเงินเดือนหลังสุด งานประจำกำหนดอำนาจเผด็จการเหนือรายได้ของคุณ ข้อจำกัดเหล่านี้คือกองกำลังต่อต้านความมั่งคั่งของคุณ ถามหน่อยสิ ถึงตรงนี้คุณยังอยากทำงานประจำอยู่หรือเปล่า สรุปประจำบทที่ 11 ความแตกต่างของเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี ในงานประจำของคุณ คุณขายอิสรภาพของคุณในรูปแบบของเวลา เพื่ออิสรภาพในรูปแบบของเงิน ที่ 2 ประสบการณ์ได้รับจากการกระทำ สภาพแวดล้อมของการกระทำนั้นไม่เกี่ยวข้องอะไร 3. การสะสมความมั่งคั่งถูกขัดขวางเมื่อคุณไม่ได้ควบคุมแหล่งเงินได้หลักของคุณ จบบทที่ 11 แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามกันต่อในบทที่ 12 นะครับ ขอบคุณครับ